การประกอบการถอดการดูแลรักษาเดี๋ยวผมจะ training ให้ พี่ลองได้เลยนะลองเล่นกับผมได้เลยครับนะ พี่ลองนะครับ โอเค
เปิดแล้วก็ปิด
การเอาลูกตุ้มออกนะครับให้เราประคองมือ ข้างหนึ่งไว้ที่ก้านกดนี่เรียกก้านกดข้างในเป็นลูกตุ้มยกลูกตุ้มออกตรงๆดึงขึ้นนะครับ พี่ลองเลยนะครับ
มันแน่นเพราะไอ้ตัว O-ring มันดูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับยางรองโถอันนี้คือเล้าสีขาวเขาเรียกเล้า สวิตช์มี3ตัว1 2 3เปิดขึ้นหมดเลยเพื่อให้ระบบทันทำงาน ขอแค่โถมัน balance กันสุด ส่งถึงบ้านเลยครับ เทรนนิ่งถึงบ้านครับ ต้องใช้เป็นเท่านั้นนะครับ
พอดีผมสั่งเครื่องกับทางน้องอ้นไปนะครับที่ DTM Machine ก็คือวันนี้น้องอ้นได้มาแนะนำเครื่อง แล้วก็อธิบายขั้นตอนการใช้งานให้ฟัง ก็ต้องบอกว่าเข้าใจง่าย เราใช้งานง่ายมากๆนะสำหรับที่คุณอ้นอธิบายก็คือ ใช้วิธีการไม่กี่ขั้นตอนเอง เราก็สามารถเนี่ยที่จะเอาไปขายที่ร้านได้แล้ว